สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเห็ดเฟียงนะครับ หรือว่าเห็ดฟางนะครับ เห็ดฟางที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ เราบ่ เราบ่ต้องซื้อเชื้อเห็ดมาเพาะนะครับ แค่เรามีฟางนะครับ เพิ่นก็สามารถเกิดเองได้นะครับ ฟางอยู่นี่นะครับของผมอัดมาไว้ประมาณเกือบสองปีนะครับ สองปีอัดมาไว้เพื่อที่จะกินเห็ดฟางอย่างเดียวนะครับ ฟางอิหยังก็ได้นะครับ แต่อันนี้เป็นฟางข้าวเหนียวนะครับ ฟางข้าวเหนียวหม้องผมเอาไว้นี่ก็จะเป็นใต้ ใต้ร่มไม้นะครับ ใต้ร่มนะครับ ใต้ร่มมีความแดดแหน่นะครับ ร่มแหน่นะครับ ฟางพอถึง พอถูกฝนแรก ฝน ฝนปีแรกเพิ่นก็จะเป็นเลยนะครับ แต่เป็นยังบ่หลายนะครับ เฟียงยังบ่เน่าหลายนะครับ พอตกปีที่สองมานะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมบอกเลยว่ากินแทบบ่ทันนะครับ มื้อวานผมเก็บออกไปนะครับ เกือบสามโลนะครับ พี่น้อง ตื่นขึ้นมามื้อนี้ ผมว่าจะมาเก็บ เบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นแก่เบิดแล้วนะครับ แก่นี่ก็คือว่าเพิ่นเป็นดอกตั้งวานนะครับ เราบ่เห็นนะครับ เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ใต้เฟียงเลิกๆนะครับ เพิ่งผมก็บ่คุ้ยนะครับ ย้าน ย้านดอกน้อยมันแตก พอผมบ่คุ้ยกลับมาเบิ่งยามมื้อเช้าพี่น้อง แก่เบิดนะครับ ถามว่าซุมแก่ๆนี่กินได้บ่ก็กินได้นะครับ แต่ผมจะบ่เก็บนะครับ ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไป พี่น้องท่านใดนะครับ อยาก อยากกินเห็ดเฟียงครับ แบบบ่มีสารเคมี บ่ต้องปนเปื้อนสารเคมีเลยก็คือนี่ล่ะครับ พี่น้องอัดนะครับ เฟียงอัดกับเฟียงก้อน เป็นเห็ดแตกต่างกันดีบ่ ผมตอบเลยว่าดีนะครับ เพราะว่าเฟียง เฟียงที่เราอัดนี่ เพิ่นจะเป็นเห็ดฟางดีกว่านะครับ เพราะว่ารสมันได้อัดแกบเข้ากันนะครับ เพราะว่าเชื้อ เชื้อเห็ดมันได้เดินนะครับ มันก็สิเดิน เดินบ่ บ่ฟิวบ่อันนั้นคือจั่งอั่นเฟียงที่เราบ่อัดนะครับ เฟียงที่เราบ่อัดมันบ่แกบพี่น้อง พอมันบ่แกบบัดนี้ เชื้อมันเดินยากนะครับ มันเป็นยาก อันนี้หม้องผมอัดนี่มันเป็นง่ายนะครับ เฟียงอัดมันเป็นง่าย เป็นไปเบิดนะครับนี่ เป็นไปเบิด อย่างต่ำนี่ผมเก็บนะครับ มื้อละสองโลขึ้นนะครับ บ่ได้เก็บขายเดะพี่น้อง เก็บกินนะครับ มีกินตลอดนะครับ หน้าฝน พอฝนเร่งนี่มีกินตลอด เพราะว่าช่วงนี้ของผมมีแท็งก์นะครับ มีแท็งก์น้ำ ผมก็เปิดน้ำใส่นี่นะครับ ใส่ให้ตะกร้าผม พอดีมันแฉะนะครับ มันแฉะเข้าทางใต้มันซึมเข้าไปนะครับ มันก็เริ่มเป็นมาเลยนะครับ เริ่มเป็นมาแต่พฤษภานะครับ พอฝนเร่งมันก็คือออกเต็มที่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง ดีนะครับ พี่น้องท่านใดเกษตรกรท่านใดที่เฮ็ด ที่ทำนาปลูกข้าวนะครับ ไคกว่า เราเผาฟางถิ้มนะครับ คือเราอัด อัดนี่ก็ก้อนละบ่กี่บาทนะพี่น้อง อัดแล้วมากองเทินกันไว้นะครับ ฝนเดียวเท่านั้นพี่น้อง ฝนเดียวปีเดียวเราก็สามารถกินเห็ดเฟียงได้เลยนะ เห็ดเฟียงนี่ก็คือห้าม ถ้าเราสิกินเฟียง เห็ดเฟียงนี่ห้ามนะครับ ห้ามให้ไก่เข้ามาเขี่ยนะครับ เข้ามาคุ้ยมาเขี่ย อยู่นี่ผมก็เลี้ยงไก่คือกันนะครับ แต่ว่าไก่ ไก่บ่ บ่เข้ามาเขี่ยนะครับ บ่เข้ามาเขี่ย คันไก่เขี่ยนี่คือ คือเชื้อเห็ดนี่สิแตก คือเห็ดนี่สิบ่เดินเลยนะครับ อันนี้ ไก่ดีที่ว่าไก่บ่เข้ามาเขี่ยนะครับพี่น้อง เห็ดก็ ช่วงฝนมานี่ กินบ่ทันเลยนะครับเนี่ย จนแก่เน่าถิ้มไปนะครับ บ่ได้ใช้สารเคมีเร่งอิหยังนะครับ เป็นเห็ดเฟียงตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง นะครับ นี่ก็จะมีเห็ดพวกนี้ขึ้นนำนะครับนี่ ตามธรรมชาติเลยพี่น้อง นี่ข้างใต้นี่ก็มีนะผมว่าน่ะอีหลีน่ะ เป็นไปเบิดนะครับ ช่วงฝนเร่ง ช่วงนี้ฝนก็ ปีนี้ฝนก็ดีนะครับ ฝนเร่งดี เห็ดเฟียงออก โอ้ ออกคักออกแน่นะครับพี่น้อง เบิ่งครับ มาเบิ่งโซนทางนี้นะครับ โซนทางนี้ก็ออกหลายคือกันพี่น้องนะครับ เมื่อวานผมเก็บแต่โซนทางนี้ล่ะ มันออกแรงโซนทางนั้นผมบ่ได้คุ้ยผมบ่เห็นครับ เนี่ยนะครับ ผมเก็บแล้วผมจะบ่เอาขานะครับ ขาผมก็จะเด็ดไว้นี่เลย มาถิ่มใส่ฟางมันไว้เลยนะครับ เพิ่นเกิดต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะครับอยากกินเห็ดฟางตามธรรมชาติบ่ต้องใช้สารเคมีนะครับ แค่เราอัดฟางไว้นะครับ ฝนเดียวปีเดียวพี่น้องได้กินนะครับ สำหรับท้ายนี้บ่มีหยังหลายนะครับพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเห็ดฟางนะครับก็ ขอฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแหน่ก็แล้วกันนะครับช่วยกดติดตามฝากช่องน้อยๆของผมไว้นำแหน่ก็แล้วกันเด้อครับเด้อท้ายนี้บ่มีหยังหลายก็ขอให้พี่น้องเราสุผู้ทุกคนเกษตรกรมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ขอให้พี่น้องเรารวยๆสู้ๆนะครับเด้อ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ